ถ้าเพื่อนๆอยากจะสลับหน้าของตัวเองไปใส่กับภาพของคนอื่น เดี๋ยวคลิปนี้ผมพาทำง่ายๆกับมือถือเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ กลับมาพบกับเทคนิคการใช้มือถือง่ายๆอีกแล้วครับสำหรับใครอยากจะเอาหน้าของตัวเองหรือว่าหน้าใครก็ตามไปใส่กับอีกบุคคลหนึ่ง หรือเอาไปใส่กับตัวละครหรือดาราที่เพื่อนๆชอบ จะทำอย่างไรในมือถือ เดี๋ยวคลิปนี้ผมพาทำแบบง่ายๆ ที่สำคัญฟรีด้วยครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับ ขอบคุณมากครับ
สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมก็คือภาพที่เพื่อนๆต้องการอยากจะเอาหน้าไปใส่ แล้วก็ภาพถ่ายของหน้าเราเองนะครับ เอาแบบหน้าตรงแบบชัดๆ AI จะได้ประมวลผลแบบง่ายๆนั่นเองครับ เริ่มต้นเลยให้เพื่อนๆไปที่แอป Google Chrome นะครับ กดเข้าไป จากนั้นให้พิมพ์ค้นหาคำว่า Remaker นะครับ REMAKER นะครับ เสร็จแล้วก็กดค้นหาเข้าไป จะเจอเป็นคำว่า Remaker Ai ตัวนี้นะครับ สังเกตว่าไอคอนจะเป็นเหมือนหมุนวนๆลักษณะแบบนี้นะครับ กดเข้าไป ในนี้ก็จะมีฟังก์ชันที่สามารถใช้งานได้ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะใช้ฟังก์ชันแรกก็คือ Face Swap นั่นเองครับ ก็กดเข้าไปเลยสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับ เราก็ให้เพื่อนๆไปทำการล็อกอินหรือว่าลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ มุมบนขวาจะมีคำว่า Login and Sign In ตรงนี้นะครับ ผมก็จะลงชื่อเข้าใช้งานผ่านทาง Gmail นะครับ ก็ไปเลือกอีเมลที่เพื่อนๆต้องการล็อกอินนะครับ เสร็จแล้วก็กดยืนยันไปเลย ครั้งแรกที่ทำการล็อกอินนะครับ เขาก็จะให้เครดิต 30 เครดิตนั่นเองนะครับ นั่นก็หมายความว่าเพื่อนๆมีเครดิตอยู่แล้ว 30 เครดิต สามารถสร้างภาพได้ 30 ภาพด้วยกันนะครับ ถ้าสมมุติว่าเครดิตหมดเราก็สามารถล็อกเอาท์แล้วก็ไปล็อกอินหรือว่าเข้าบัญชีอื่นของ Gmail ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือถ้าใครไม่อยากเปลี่ยนก็สามารถที่จะเข้าไปทำการซื้อผ่านตรงนี้ก็ได้นะครับ เราก็เล่นเป็นแบบฟรีไปก่อนนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับให้ใส่ภาพต้นฉบับหรือว่าภาพที่เรา อยากจะเอาหน้าไปใส่นั่นเองก็แตะเข้าไป สมมุติผมอยากจะเอาเป็น เปาบุญจิน เสร็จแล้วผมก็เลือกอันที่2ข้างล่างเป็นภาพหน้าของผมเองนะครับ แบบนี้ด้านล่างนะครับจะเป็นแถบสีฟ้าอยู่นะครับมันก็บอกว่า swap 1 เครดิต ก็หมายถึงทำ1ครั้งเสีย1เครดิตนะครับ ซึ่งเขาให้ตั้ง 30 เครดิตนั่นเองครับ ก็ให้เพื่อนๆกดคำว่า swap นะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตรงนี้เขาก็จะประมวลผลอยู่ ด้านล่างนะครับ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเคยทำการใช้งานแล้ว เขาก็จะปรากฏให้เห็นว่าเราทำภาพอะไรมาบ้างแล้วนั่นเองครับ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับหน้าผมก็จะไปอยู่ในท่านเปาบุญจิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถกดตรงนี้นะครับ ดู before after before และก็ after นะครับ ประมาณนี้ เมื่อจะเอาไปใช้งานนะครับ ให้เพื่อนๆกดคำว่าดาวน์โหลด เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปเปิดดูในคลังภาพกันนะครับ ภาพล่าสุดเป็นภาพนี้ ก็จะมีความคมชัดค่อนข้างจะ เก่งในเรื่องของการเอาหน้าของเราไปใส่กับคนอื่นนั่นเองครับ ง่ายไหมครับเพื่อนๆ เดี๋ยวลองทำอีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆอยู่ในหน้านี้แล้วนะครับ เราเปลี่ยนแค่ภาพต้นฉบับเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าใบหน้าของเรามีอยู่แล้ว แล้วก็กด 1 ครั้งสมมุติผมจะเอาเป็นจันเจ้า แล้วก็กดคำว่า swap 1 เครดิต แล้วก็รอสักครู่ครับ เช่นเคยครับ เราสามารถกด before after ตรงนี้ได้ เมื่อจะเอาภาพไปใช้งานก็กดคำว่าดาวน์โหลด เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูที่คลังภาพได้เลย จันเจ้ามาเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ ง่ายไหมครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูผลงานที่ผมทำเอาไว้กันครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการเอาหน้าของเราไปสลับใส่กับหน้าคนอื่น ง่ายๆแบบนี้นะครับ ที่สำคัญทำฟรีและถ้าใครเริ่มเข้าใช้งานครั้งแรกจะได้ 30 เครดิต นั่นก็หมายความว่าได้ตั้ง 30 รูปนั่นเองครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ เพื่อนๆก็เอาไปทำกันเล่นๆสนุกได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย
มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ